สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประวัติ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของบุคคลสำคัญ เหตุการณ์น่าทึ่ง และปริศนาที่ยังคงค้างคาในหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเปิดแฟ้มคดีที่ยังคงเป็นปริศนาดำมืดที่สุดคดีหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ฆาตกรที่ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงศพ แต่ยังทิ้งรหัสลับที่ท้าทายตำรวจ และสร้างความหวาดกลัวไปทั่วแคลิฟอร์เนีย เขาคือ Zodiac Killer ครับ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ณ บริเวณอ่าวซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ยุคสมัยที่กำลังคึกคักไปด้วยวัฒนธรรมบุปผาชน และความเปลี่ยนแปลง แต่ภายใต้บรรยากาศที่สดใสนี้ ความมืดมิดกลับคืบคลานเข้ามา พร้อมกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สะเทือนขวัญ เหยื่อถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือฆาตกรรายนี้ไม่ได้หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย แต่กลับจงใจทิ้งจดหมาย และรหัสลับ เพื่อสื่อสารกับตำรวจและสื่อมวลชน โอ้อวดถึงการกระทำของตน และตั้งชื่อให้กับตัวเองว่า Zodiac คดีของ Zodiac Killer กลายเป็นตำนานที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนมานานกว่าครึ่งศตวรรษ ด้วยความซับซ้อนของหลักฐานที่ขัดแย้ง ความล้มเหลวในการระบุตัวตนของฆาตกร และปริศนาของรหัสลับที่ยังไม่มีใครไขได้หมด วันนี้เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดของแต่ละคดี สารคดีที่ถูกส่งมา และทฤษฎีต่างๆ ที่ถูกนำเสนอ เพื่อพยายามทำความเข้าใจฆาตกรที่ไร้เงาผู้นี้ บทที่ หนึ่ง การเริ่มต้นของความหวาดกลัว คดีฆาตกรรมของ Zodiac Killer มักถูกเชื่อมโยงกับเหยื่อหลัก ห้า ราย ที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกัน แม้ว่าเขาจะอ้างว่าได้สังหารผู้คนมากกว่า สามสิบเจ็ด รายก็ตาม หนึ่ง เดวิด ฟาราเดย์และเบ็ตตี้โล เจนเซน คืนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นี่คือการฆาตกรรมครั้งแรกที่ได้รับการยืนยันว่าเชื่อมโยงกับ Zodiac Killer ทั้งสองเป็นคู่รักวัยรุ่นที่ถูกยิงเสียชีวิต ขณะจอดรถอยู่ที่ Lakes Herman Road ในเมืองเบเนเชีย รัฐแคลิฟอร์เนีย เหยื่อหญิงถูกยิงจากด้านหลังขณะพยายามวิ่งหนี ส่วนเหยื่อชายถูกยิงที่ศีรษะขณะนั่งอยู่ในรถ การก่อเหตุยังดูไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนัก สอง ดาลีน เฟอริน และไมเคิล มาโก คืนวันที่ สี่ กรกฎาคม หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเก้า วันชาติอเมริกา เกิดขึ้นที่ Blue Rock Springs Park ในเมืองวาเยโฮ ห่างจากจุดเกิดเหตุแรกไม่ไกลนัก ทั้งคู่ถูกยิงขณะอยู่ในรถ ผู้หญิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนผู้ชายรอดชีวิตและกลายเป็นพยานสำคัญ เขาสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะของฆาตกรได้เล็กน้อย และยังได้ยินฆาตกรตะโกนข้อความบางอย่างก่อนจะจากไป เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าบ้าบิ่นของฆาตกรที่ลงมือในคืนวันหยุดสำคัญ สาม. ไบรอัน ฮาร์ตเนล และซีซิเลีย แอนเชพาร์ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เกิดขึ้นที่ทะเลสาบเบอร์ลี่เอสซา ทั้งคู่กำลังปิกนิกอยู่ริมทะเลสาบ เมื่อชายคนหนึ่ง สวมชุดฮู้ดสีดำคล้ายเพชฌฆาต ปรากฏตัวพร้อมปืนและมีด เขาผูกมัดเหยื่อทั้งสอง และแทงพวกเขาหลายครั้งด้วยมีด ไบรอัน ฮาร์ตเนลรอดชีวิตมาได้ แต่ซีซิเลียเชพาร์ดเสียชีวิตในอีกสองวันต่อมา ที่น่าขนลุกคือฆาตกรได้เขียนสัญลักษณ์กากบาทวงกลม และรายละเอียดเกี่ยวกับคดีลงบนประตูรถของเหยื่อด้วยปากกาเมจิก สี่. พอล สไตน์ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือเหยื่อรายสุดท้ายที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นฝีมือของ Zodiac Killer ซึ่งแตกต่างจากเหยื่อรายก่อนๆ เขาเป็นคนขับแท็กซี่ที่ถูกยิงเสียชีวิตในย่านประดับดาวของซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นย่านที่พลุกพล่านกว่าจุดเกิดเหตุอื่นๆ หลังจากก่อเหตุ ฆาตกรได้ฉีกเสื้อของสไตน์ไปเป็นที่ระลึก และที่สำคัญมีพยานเห็นฆาตกรในระยะประชิด ซึ่งทำให้ตำรวจได้ภาพสเก็ตช์ของฆาตกรที่ค่อนข้างชัดเจน นอกจากเหยื่อทั้ง ห้า แล้ว ยังมีคดีที่น่าสงสัยอีกหลายคดีที่ถูกเชื่อมโยงกับ Zodiac Killer เช่น คดีของ Cheri Jo Bates ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เมือง Riverside และคดีของแคทเธอรีน จอห์นส์ที่รอดชีวิตจากการถูกลักพาตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่เนื่องจากขาดหลักฐานที่ชัดเจน จึงยังไม่เป็นที่ยอมรับว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของ Zodiac บทที่ สอง จดหมายและรหัสลับ สิ่งที่ทำให้คดีของ Zodiac Killer แตกต่างจากคดีฆาตกรรมอื่น ๆ คือการที่เขาเลือกที่จะสื่อสารโดยตรงกับตำรวจและสื่อมวลชนผ่านจดหมาย และรหัสลับหลายฉบับ ทำให้เขากลายเป็นฆาตกรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จดหมายฉบับแรก ๆ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากการฆาตกรรมของเฟอร์รินและมาโก Zodiac ได้ส่งจดหมาย สาม ฉบับไปยังหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น สาม ฉบับ จดหมายเหล่านี้อ้างความรับผิดชอบต่อการฆาตกรรม และระบุรายละเอียดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เพื่อยืนยันว่าเขาคือฆาตกร รหัสลับ Zodiac สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ จดหมายแต่ละฉบับมาพร้อมกับรหัสลับ หรือ cipher ที่แบ่งออกเป็น สาม ส่วน และฆาตกรข่มขู่ว่าจะสังหารผู้คนอีก หากรหัสลับนี้ไม่ถูกตีพิมพ์ เขาอ้างว่าในรหัสลับนั้นมีตัวตนของเขาซ่อนอยู่ แซด สี่ร้อยแปด Cipher รหัส สี่ร้อยแปด ตัวอักษร เป็นรหัสที่ซับซ้อนและได้รับการตีพิมพ์ รหัสนี้ถูกไขได้โดยคู่รักอาจารย์สอนหนังสือ โดนัลด์ ฮาร์เดน และเบ็ตตี้ ฮาร์เดน ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ข้อความที่ถอดรหัสออกมานั้นน่าขนลุก มันคือคำพูดโอ้อวดถึงความสุขในการสังหาร และความเชื่อว่าเหยื่อจะไปเป็นทาสของเขาในชีวิตหลังความตาย อย่างไรก็ตาม รหัสนี้ไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขา และมีการสะกดผิดบางจุด ซึ่งอาจเป็นความตั้งใจของฆาตกร แซด สามร้อยสี่ Cipher รหัส สามร้อยสี่สิบ ตัวอักษร นี่คือรหัสที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม ถูกส่งมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครไขได้นานกว่า ห้าสิบเอ็ด ปี จนกระทั่งในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ทีมถอดรหัสระหว่างประเทศที่ประกอบด้วย เดวิด อาโลรา เดวิด ออรันแชก แซม แบล็ก และจาเรด มอนตี้ สามารถถอดรหัสนี้ได้สำเร็จ ข้อความที่ถอดรหัสออกมานั้น แสดงถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวของฆาตกร การดูถูกเหยียดหยามเหยื่อและตำรวจ และการยืนยันว่าเขาไม่กลัวห้องแก๊ส เพราะมันจะทำให้เขาไปรวมกับเหล่าทาสของเขาได้เร็วขึ้น แต่รหัสนี้ก็ยังไม่เปิดเผยชื่อหรือตัวตนของเขา แซด สิบสาม Cipher และ แซด สามสิบสอง Cipher ยังมีรหัสอื่น ๆ ที่สั้นกว่า และยังไม่สามารถถอดรหัสได้ ทำให้ปริศนาของ Zodiac ยังคงมีอยู่ จดหมายข่มขู่และโอ้อวด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นไป Zodiac ยังคงส่งจดหมายถึงสื่อและตำรวจอย่างต่อเนื่อง จดหมายเหล่านี้มักจะมาพร้อมกับรายละเอียดของคดีที่ยังไม่ถูกเปิดเผย หลักฐานบางชิ้น เช่น ชิ้นส่วนเสื้อเปื้อนเลือดของพอลสไตน์ และมักจะมีสัญลักษณ์กากบาทวงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา บางฉบับยังระบุถึงจำนวนเหยื่อที่เขาอ้างว่าสังหารไปแล้ว ซึ่งมากกว่าที่ตำรวจยืนยัน และท้าทายตำรวจอย่างโจ่งแจ้ง การสื่อสารเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวอย่างมหาศาลให้กับสาธารณชน และทำให้ Zodiac Killer กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปทั่วประเทศ บทที่ สาม การสืบสวนที่ไร้ผลและผู้ต้องสงสัยนับไม่ถ้วน การสืบสวนคดี Zodiac Killer ถือเป็นการสอบสวนที่ซับซ้อนและยาวนานที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ เอฟ บี ไอ และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายท้องถิ่นหลายแห่งเข้าร่วมในการตามล่าฆาตกร แม้จะมีความพยายามอย่างยิ่งยวด แต่ก็ไม่เคยมีการจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้ อุปสรรคในการสืบสวน ขาดหลักฐาน ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจน ในยุคนั้นเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ยังไม่พัฒนาเท่าปัจจุบัน แม้จะมีหลักฐานบางอย่างที่พบในที่เกิดเหตุ แต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับการระบุตัวตน ความขัดแย้งของพยาน พยานหลายคนให้ข้อมูลที่แตกต่างกันเกี่ยวกับลักษณะของฆาตกร ทำให้การทำภาพสเก็ตชไม่แม่นยำนัก การก่อเหตุที่กระจัดกระจาย ฆาตกรเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่ ทำให้การประสานงานระหว่างหน่วยงานยากลำบาก ความฉลาดของฆาตกร การใช้จดหมายและรหัสลับ การเลือกสถานที่ก่อเหตุที่ห่างไกล และการไม่ทิ้งร่องรอยทำให้การตามรอยเป็นไปได้ยาก ผู้ต้องสงสัยหลักที่ถูกจับตามอง ตลอดหลายทศวรรษ มีบุคคลจำนวนมากที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็น Zodiac Killer โดยมีทั้งหลักฐานที่น่าสนใจและหลักฐานที่อ่อนแอ อาเธอร์ ลี อัลเลน เขาคือผู้ต้องสงสัยที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดตลอดการสอบสวน อัลเลนมีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับความรุนแรงและล่วงละเมิดทางเพศ เขาเคยสวมนาฬิกาที่มีสัญลักษณ์คล้ายโซดีแอคและมีดด้ามมีดที่สามารถใส่มีดได้หลายขนาด เขายังเคยให้ปากคำที่ขัดแย้งกัน และมีการจับคู่บางส่วนระหว่างลายมือของเขากับลายมือในจดหมายของโซดีแอค อย่างไรก็ตาม หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือที่พบในที่เกิดเหตุไม่ตรงกับของอัลเลน ทำให้เขายังคงเป็นผู้ต้องสงสัยที่ไม่มีการพิสูจน์ได้ ริชาร์ด กาอีโคสกี้ เขาเป็นนักเขียนและผู้จัดพิมพ์หนังสือพิมพ์ใต้ดินในซานฟรานซิสโก เคยถูกสงสัยจากเสียงที่คล้ายกับเสียงของโซดีแอคในการโทรศัพท์ข่มขู่ และการที่เขาอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุในช่วงเวลาสำคัญ แต่หลักฐานก็ไม่เพียงพอ ลอเรนซ์ ไคเซอร์ อดีตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยริเวอร์ไซด์ผู้ที่เคยรู้จักกับเชอรี่โจเบส เหยื่อที่น่าสงสัยอีกราย และเคยทำงานใกล้กับที่เกิดเหตุบางแห่ง แต่หลักฐานก็ยังไม่ชัดเจน ริชาร์ด มาเชล ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์ที่ทำงานในพื้นที่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ และมีความรู้ด้านรหัสลับและดาราศาสตร์ เขาถูกสงสัยจากหลักฐานที่เชื่อมโยงกับจดหมายและวันเกิดเหตุ แต่ก็ไม่มีข้อสรุป ผู้ต้องสงสัยอื่น ๆ ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกมากมายที่ถูกกล่าวถึงในสื่อและหนังสือ เช่น เกรแฮม เค ริชาร์ด รัชเชล หรือแม้แต่ทฤษฎีที่เชื่อมโยงกับบุคคลที่มีชื่อเสียงบางคน แต่ทั้งหมดก็ยังไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือพอที่จะยืนยันได้ ความล้มเหลวในการจับกุมตัว Zodiac Killer ทำให้คดีนี้ยังคงเป็นบาดแผลในใจของประชาชน และเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญสำหรับผู้บังคับใช้กฎหมายทั่วโลก บทที่ สี่ มรดกแห่งความลึกลับ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ แต่เรื่องราวของ Zodiac Killer ก็ยังคงถูกพูดถึงและเป็นที่สนใจอย่างกว้างขวาง อิทธิพลของเขาแผ่ขยายไปในวัฒนธรรมสมัยใหม่ในหลายรูปแบบ วรรณกรรมและภาพยนตร์ มีหนังสือสารคดี นวนิยาย และภาพยนตร์จำนวนมากที่สร้างจากคดี Zodiac Killer โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่อง Zodiac สองพันเจ็ด ของผู้กำกับเดวิดฟินเชอร์ ซึ่งนำเสนอการสืบสวนและชีวิตของผู้ที่หมกมุ่นอยู่กับคดีนี้ได้อย่างละเอียดและสมจริง รายการโทรทัศน์และพอดแคสต์ คดีนี้ถูกนำมาเล่าขานในรายการอาชญากรรมจริงหลายรายการ และมีพอดแคสต์เฉพาะที่เจาะลึกทุกแง่มุมของคดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่ไม่เสื่อมคลายของสาธารณชน การถอดรหัสและผู้เชี่ยวชาญอิสระ ปริศนาของรหัสลับ Zodiac ยังคงดึงดูดนักถอดรหัสสมัครเล่น และผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกให้มาพยายามไขความลับที่เหลืออยู่ รวมถึงการวิเคราะห์ลายมือและหลักฐานอื่น ๆ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ ๆ เกมและสื่อบันเทิง Zodiac Killer ปรากฏตัวในวิดีโอเกม การ์ตูน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครฆาตกรในนิยายหลายเรื่อง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าตำนานของเขายังคงเป็นที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัว Zodiac Killer ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ความชั่วร้าย และปริศนาที่ไม่มีวันคลี่คลาย เขาคือเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งอาชญากรที่ฉลาดและมีปริศนาซับซ้อน อาจจะสามารถหลบหนีความยุติธรรมไปได้ตลอดกาล จากการสังหารอย่างโหดเหี้ยมในยามค่ำคืน สู่จดหมายและรหัสลับที่ท้าทายตำรวจ Zodiac Killer คือฆาตกรที่ไม่เพียงแต่พรากชีวิต แต่ยังพรากความสงบสุขของเมืองซานฟรานซิสโก และทิ้งปริศนาที่ยังคงเป็นคำถามใหญ่ในประวัติศาสตร์อาชญากรรม แม้เวลาจะล่วงเลยไป และเทคโนโลยีจะก้าวหน้าขึ้นเพียงใด ตัวตนที่แท้จริงของ Zodiac Killer ก็ยังคงเป็นเงาที่ซ่อนเร้น และอาจจะไม่มีวันถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ ความลึกลับนี้เองที่ทำให้ชื่อของเขายังคงถูกจดจำ และเป็นตำนานแห่งความตายที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้รายการเปิดประวัติต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับ